มันเรียกว่าอะไรขอรับเสด็จแม่
โมทกะ
โมทกะ
ความวิเศษของมันก็คือโมทกะ หมายถึงการให้ความสุขจ้ะมองจากภายนอกแล้วมันก็ดูธรรมดาเพราะว่าข้างในของโมทกะต่างหากที่ไม่ธรรมดาจ้ะ
เสด็จแม่พูดถูกแล้วขอรับ เพียงแค่ดูจากภายนอกไม่รู้เลยว่าข้างในจะอร่อยมากขนาดนี้
ใช่แล้วลูกเช่นเดียวกันในตัวเราทุกคนต่างก็มีปรมัตถมันอันจริงแท้อยู่ภายใน แต่เพราะโมหะและความปรารถนาเป็นเหตุให้เรามองไม่เห็นความงดงามของภายใน วิญญาณของเราแยกมาจากปรมัตถมัน การทำกรรมดีนั้นจะทำให้เราสามารถหลุดพ้น นี่คือเป้าหมายหลักแห่งชีวิต และมองเห็นความงดงามในตนเอง เช่นเดียวกับที่ลูกได้รับรู้ถึงความหอมหวานที่แท้จริงของโมทกะหลังจากที่ลูกได้กัดกินมันเข้าไปแล้ว และโมทกะนี้ก็จะเป็นเหมือนปรัชญาแห่งชีวิต
โมทกะที่เสด็จแม่เตรียมให้กับลูกนั้นสามารถสั่งสอนให้แก่คนทั้งโลกได้และตั้งแต่วันนี้โมทกะจะกลายเป็นอาหารที่ลูกโปรดปรานที่สุด